ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อธเนศ ธเนศ ภูตินันท์ครับ
ธเนศภูตินัน
ครับ
ปัญหาชีวิตคือ
ใหญ่ๆแล้วก็ไม่มีปัญหาก็โอเค แต่ว่ามันอาการที่มันมึนท้ายทอยเอ่อ
อาการมึนท้ายทอย
มันจะเป็นประจำแล้วรู้สึกเอ่อมันเบลอ
เบอร์เบอร์
ๆอ่ามันจะมันจะเป็นประจำอ่า
ท่านเทวดา เคยพาคนไปทำแท้งหนึ่งคน
อืม
เกี่ยวข้องหรือเปล่า
เกี่ยวข้องแหละท่านแล ถ้ามีเด็กนั่นแหละหนา
อืม
ใครเกี่ยวข้องกับการถูกทำแท้งแหละคราดวงวิญญาณหนาติดตามหมดนั่นแหละ
อย่างเดียวหรือเปล่ามีอะไรแทรกซึมและก็ เกี่ยวข้องเพิ่มเติมหรือเปล่า
อย่างตอนนี้ยังไม่ใช่นะท่าน เห็นแค่เด็กนั่นแหละหนา ตอนนี้เด็กส่งผลก่อนแหละครา
ตอนนี้เป็น เทศกาลเป็นอิทธิพลของเด็กอย่างเดียว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะฉะนั้นจัดการให้เด็กไปเกิดจะได้เบาบาง
อืม
จะต้องทำอย่างไรบ้าง
ต้องบวชแหละท่านแล อธิษฐานแท้นั่นแหละหนาอโหสิกรรมกันแหละคราบวชรักษาศีลหนาให้เด็กไปเกิดเอ๋ย
กี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แค่สิบห้าวันนั่นแหละหนอทำได้ไหมล่ะพ่อ
ได้
สิบห้าวันได้เลยได้เมื่อไหร่
ได้เลย วันนี้เลย
เพิ่มเริ่มวันนี้เลย
อืม
ครับหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อเหรอหลวงตาชื่อธันวาครับ
ธันวา โอเค ตามอยู่หรือเปล่า
มาครับหลวงตา
ตามอยู่อ่าส่งผลให้มีปัญหาเจ็บป่วยด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเค กินอะไรเขาจะจัดการให้แล้ว
พี่นาหลวงตา
ใช่แล้ว
กินมาม่าเกาหลีเอาหลวงตา
มาม่าเกาหล
มาม่าเกาหีลี
ครับ
อืม
แล้วก็กินข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่หลวงตา
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่
ครับ
อืม
โอเค น้ำหนมเซเว่น
ครับ
ได้เรียบร้อย
อืมเซเว่น
เสื้อผ้า
แล้วผ้าอะหลวงตา
ใช่แล้ว
เอาชุดยีนหน่อยได้ไหมอ่ะ
ชุดยีนไหวไหม
ได้ได้ได้
ชุดยีนเด็กห้าถึงเจ็ดขวบ
<laughs> ได้ ห้าถึงเจ็ดขวบอืม
โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปหอยขมทั้งสามโลกบสามตัวหลวงตา
ขมสามกบสามตัว
ครับ
อ้าวสามโลกับสามตัว สังฆทาน
สังฆทานหนึ่งชุดหลวงตา
หนึ่งชุดไหวไม่ไหว
ไหนครับ
พอมาเปล่า
หลวงตาหนูอยากได้อย่างหนึ่งอ่ะ
พร้อมพร้อม
อยากได้อะไร
ไม้เบสบอลอ่ะ
เบสบอล
ครับ
My best ball
เมืองไทยเขาไม่ตีกันหรอก
แต่หนูเจอแบบหนูไม่ได้ตี
แบกเท่
ครับ มันเท่นะหลวงตาไม่เห็นหรอแบบเบสบอ วันโดนะ
อ๋อเหรอเออ แบกคอ
แล้วใส่ชุดยีนแบกอะหลวงตาคิดดูแต่มันเท่ขนาดไหน
แบกค้อนดีกว่าจะได้ไปทำงานทำ
ค้อนมันดู ฆาตกรหรือฆาตกรรมเกินแต่เบสบอลมันเท่หลวงตาไม้มันไม่เหมือนกันน่ะ
จอบเสียมก็ได้วะ
ตอนเชียร์ไม่เอาหนูไม่อยากเป็นลูกชาวนา
โอเคอาตกลงไม้เบสบอลมีรสนิยมหน่อยนึง
ไม่ต้องเอาลูกหรอกเอาแต่
เสื้อรองเท้า
ฮะ
เสื้อรองเท้าด้วยนะ
เบสบอล รองเท้าหนังมาสิจะแบกเบสบอลนะไปใส่รองเท้าแตะได้ไงนะหลวงตา ใส่รองชุดจีนนะไปใส่รองเท้าแตะนี่ ไปแบกไม้เบสบอล
รองเท้าหนึ่งชุด
รองเท้าหนังด้วยโอเค
แต่ลูกเบสบอลไม่ต้องเอาหรอกนะเพราะไม่หวังดีอะหลวงตา
ได้เลย เกงยีนกางเกงยีน
มะพร้าว
ลูกมะพร้าวเหรอลูกมะพร้าวมันเด้งได้
เออ
คลุมข้างหลัง
เหรอหลวงตา
มันไม่ต้องเด้งหรอก
เบสบอลมันเด้งได้นะหลวงตามันเด้ง
โอเค
อ๋อโอเค
มันเหมือนกันนะ
ไม่ก็ลูกแอปเปิลอะไรก็ได้วะ
ลูกแอปเปิ้ลก็ไม่เด้งนะหลวงตา
ใช่ใช่ใช่
อ่าไปซื้อมาไม้หนึ่งอันถ้าเขาแถมลูกมาก็ให้เขาอีกหนึ่งใบตามนี้
ครับ
<laughs> ลูกเบสบอล อ่า
ชอบเปล่า
ไม่ชอบเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลยไปเล่นอ๋อเขาไม่ได้เล่นนี่เขาไปถือเท่
ไม่รู้เขาชอบยังไง
ใช่ถือเท่ไงหลวงตาถือเท่เดินเท่ไม่ได้ถือตีแล้วหน่อย
อ่า
ถือ
ตีก็ไม่เป็นหรอก
ถือดูมีรสนิยมหน่อยหนึ่งว่าเป็นเด็กนอก
ครับ
อ๋อแต่ไม่ไปเล่นไม่เป็น
ไม่เป็น
ตามมานานแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ตามมานานแล้วใช่ไหม
ตามบ่อยเปล่า
หน่อยครับ
ไม่
เรียกว่าอยู่กันตลอดหรือเปล่า
พอตามพ่อแม่บ้างแล้วก็มาบ้างอ่ะ
สลับไปสลับมา
ใช่
อ๋อ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการตาย
ใช่หลวงตาแม้แต่หมอหนูก็ไป
หมอก็ไปเยี่ยมด้วย
ครับ
เยี่ยมหนักเยี่ยมเบา
เยี่ยมหนัก
เยี่ยมหนักเลยหมอตัวดี
เออ
ครับ
หมอต้องโดนหนักหน่อย
ที่หนูก็ไปบีบคอหมอ
หมอไม่น่ามันเพี้ยนเพี้ยนกันตอนนี้
อืม
อ้าวจัดทุกคนใช่ไหมที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ตามนี้
อืม
ไปได้บ๊ายบาย
ครับ
โชคดีได้ไปเกิดแล้ว
ครับหลวงตาอย่าลืมไม้แม่บอลนะ
เบสบอลโอเคตามนี้
ครับ ครับหลวงตาหนูลาหลวงตาก่อนนะ
สัตว์ สัตว์ ปล่อยเลย
อะไรนะ
ก็
ก็หอยกับกบไงคะ
หอยผมสามแล้วก็กบสาม
โอเค
หนูลาหลวงตาแล้วนะ
โชคดี
อย่าลืมชุดยีนหนูด้วยนะหลวงตา
ชุดยีนแน่นอน
ครับ